ครับก็สวัสดีครับนี่ช่วงทางลงจากดอยพญาพิภักษ์ จะไปขึ้นภูชี้ฟ้านะทางเป็นอย่างนี้ นะครับ ดูทางนะครับ ก็ เป็นทางที่สุดยอดที่สุดนะครับ ในจังหวัดเชียงราย
ระวังระวัง
รถที่ใช้ถ้าเป็นโฟได้ยิ่งดีนะครับเพราะเราใช้ four low แล้วก็ใช้เกียร์2เกียร์ L ลงสบาย นะครับระดับทาง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงขาลงจากดอยพญาพิภักษ์นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไป ภูชี้ฟ้า ช่วงนี้ก็รีวิวเส้นทาง นะครับ สวยงามแล้วก็มองเห็นหมู่บ้านนะไกลๆในระหว่างภูเขานะ ทางก็ 35-40 องศานะครับความลาด เป็น ถ้าใครจะผ่านเส้น ขุนตาลครับเส้นขุนตาลไปภูชี้ฟ้านะครับ แนะนำให้มาทางเส้นเทิงนะครับถ้ามาทางเทิงจะไม่ชันระดับนี้ นะครับนี่ชันมาก ชันมาก เส้น ขุนตาลดอยพญาพิภักษ์ ภูหลงถังนะครับขึ้นภูชี้ฟ้า ก็ ชันแบบที่เห็นนะตลอด แต่ถ้าใครอยากจะหาประสบการณ์นะครับด้วยความระมัดระวังก็เชิญนะครับเส้นนี้ นะครับ จะเห็น ภูเขาสวยงาม เป็นเส้นทางที่ เป็นปีที่3แล้วที่ผมใช้เส้นทางนี้นะครับ เพราะว่า ผมชอบความสวยงามของ